มาเรียม Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเรียมนะคะ วันนี้มาเรียมก็จะต้องไปทำงานที่ Manchester นะ เดี๋ยวมาเรียมจะพาไปดูกันว่า Manchester เนี่ย เมืองเขาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะสวยแล้วก็จะใหญ่ขนาดไหนนะ นี่วันนี้มาเรียมใส่ชุดไปทำงาน <laughs> เดี๋ยวเราไปฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่ทางรถไฟเลยกันเลยนะคะ ว่าการเตรียมตัวเดินทางโดยรถไฟในช่วงโควิดเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
Carriage is in operation today, so plenty of room to spread yourselves out. Try where possible to take window seats only, just to let people who are walking through the aisles have a little bit of space. Obviously, I appreciate it's not always possible, but do give it your best try for me. As well as this, we've got four toilets on board today. They're in carriages B, C, F and G, all with hand wash to keep your hands nice and clean throughout this pandemic. Now that you're on board, I do ask where possible you have your face masks on. It's important that they cover your nose and mouth and be worn for the duration of your journey with us today. Remember that your face mask protects those around you and theirs protects you.
ถึง Manchester แล้ว เย้ นี่เป็นบรรยากาศสถานีรถไฟที่ Manchester นะ
มาเรียมก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะ เดี๋ยวก่อนไปทำงานก็ต้องหาอะไรรองท้องซะหน่อย แต่ว่ามาเรียมไม่ได้กินกาแฟนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามาเรียมกินอะไร <laughs> นี่ ไม่กินกาแฟนะ กิน Energy Drink Monster แล้วก็กินครัวซองนะคะ นี่มาเรียมก็อยู่ที่ร้านกาแฟเนาะ เดี๋ยวมาเรียมจะพาไปดู Manchester เนาะว่าหน้าตา Manchester เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง ร้านนี้น่ารักมากเลยดูสิ เป็นกระจกยื่นออกมานะ เก๋ๆเนาะ น่ารัก โอ้ยลมแรงมาก อันนี้เป็นฟุตบอลมิวเซียมนะ นี่ ทำเป็นทรงพีระมิด ลมแรงมากเลย ว้าวแทรม นี่สีเหลืองๆก็จะเป็นสถานีรถแทรมนะ เก๋มากเลย เนาะ ดูสิน่ารักมากเลยเนาะ ร้านนี้น่ารักมากเลย มีดอกไม้ด้วย นี่อันนี้เป็นโบสถ์นะ อยู่ใจกลางเมือง เดี๋ยวมาเรียมพาไปเดินดูดีกว่า ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ กลัวผีนะเนี่ย นี่ นี่นะ นี่ มีธง มาเรียมว่า เมืองมันใหญ่ไปอ่ะ มาเรียมชอบเมืองเล็กๆน่ารักนะเนาะ เนี่ยดูสิ เดี๋ยวมาเรียมขอตัวไปทำงานก่อนนะ เอาไว้วันหลังมาเรียมพามาเที่ยวใหม่เนาะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้มาเรียมนะคะ บ๊ายบาย